ออนเนี่ยมีเอฟเฟกต์ลับมึงก็ตีกูดิอ่ะตีกูดิแล้วมันลดไหมมันไม่ลดไง stream ที่ช่องใจร้าวทุกวันนะครับผมมาตานี้ Shion ทาร่านะฮะ offlane เอาฟลอเรนติโนและเซนิเทียออกให้กูนะฮะแค่นั้นเลยแอดมินบอกว่าเอาไปโชว์ลูกเพจซะว่ามันอึ๋มขนาดไหน ว้าว ของโคตรดี คือเบิ้มผมขอไปห้องน้ำมาหนึ่งไปฉี่ไม่ใช่ไปห้องน้ำเพราะเห็นนะ
พี่จ๋า น้ำจะแตก ไม่ไหวแล้ว
หมดตัวเลยวะหมดตัวและใจ ยอมยกให้เธอเป็นจอมขวัญ อุ้ยอุ้ยดูดิอุ้ย อุ้ย อุ้ย skin สวย ไม่ได้ตื่นแล้ว ว้าว แล้วกูกระโดดปุ๊บ เฮ้ยเชี่ยมึงคิริโตะมันบัฟมาหรือไงวะเฮ้ยคิริโตะเก่งเกินดิเหี้ยเว้ยเอ้ยอะไรอะอะไรอะอะไรอะผมรู้สึกว่าตัวนี้มันดูวิ่งโถมไปข้างหน้านะไม่รู้คิดเองหรือเปล่าแต่ผมรู้สึกมันวิ่งแล้วมันแบบเอียงอะตัวมันเอียงอะ
อย่างนี้มันต้องขยี้ให้หนัก
โอเคเราไม่ต้องรีบนะทุกคนเพราะว่าเราไม่มีสิทธิ์สู้มันเลย สวยครับ เฮ้ยทุกคน Shion ตัวสูงอ้าอ่อนสัก ว้าวดูดิดูดิดูดิเฮ้ย Shion ตัวสูงขนาดนี้เลยเหรอทุกคน เฮ้ยมันตัวสูงเหรอเฮ้ยมันสูงมากนะสูงมากนะเฮ้ยนี่เป็นของฟรีที่แม่งเก็บ มาเด้ เอามาเด้เอามาเด้ อากาศกูดิ อากาศกูดิ อากาศกูดิอากาศน้ำป้อมอากาศกูดิกัดดิมึงกัดกูดิ
I'm dying. Help me.
เอามาดิครับมาดิมาดิมาดิตีกูมาดิตีกูมาดิ นมกูใหญ่ตีไม่เข้าหรอกตีมาดิกูมีแอร์แบ็กเว้ย สวยครับเฮ้ยจริงๆเอาบากังก้ามาเจออันเลนเจออารัมนี่โคตรฉลาดเลยนะสุดยอดมากเลยคิดได้ไหม ไหนดูคลิปดิ อ๋อ เป็นออกวิ่งตุกดิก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 ทำไมมาเลนพี่ไม่หยุดเลยเพราะว่ามันเป็นอาหวังไงล่ะ มันเป็นอาหวังไง เนี่ยกูบอกกันเลยอาหวังเลิกมาเลนเป็นไง หาเรื่องนะ <laughs> อ้าวไม่มีคนการป้อมก็เสร็จโกไอ้น้อง อ๋อ Shion เป็นยักษ์ในตัวสูงโอเคโอเคขอบคุณสำหรับความรู้นะครับเพราะว่าผมไม่รู้รายละเอียดอะไรเลยเนาะ ตัวอะไรวะ อ๋อ Butterfly skin อะไรวะเนี่ย ได้ละสร้อยเขียวโอเคแล้วหลังจากนี้ อมตะจะอยู่ข้างกายตัวของฉัน <laughs> เดี๋ยวดิชนมาเลยกูให้มึงตีเลยมึงตีกูมา อุ้ยโอ้โห เป็นไง โดนนมกูฟาดเข้าไปหลับอย่าลืมนะทุกคนสร้อยเขียวเนี่ยปรับใหม่รีเลือดตลอดเวลานะครับผมนะ2วิ 1% แต่ถ้าไม่ได้ต่อสู้ วิละ 4% ซึ่งมันดีมากนะแต่จำไม่ง่ายนะปกตินะถ้าโดนตีมันจะไม่รีอันนี้โดนตีก็ยังรีอยู่ กูไม่ตายฮะมันหมดแล้วมันหมดแล้ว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  <laughs> กูไม่ตาย <laughs> กูโดนหลอก <laughs> และเลือดกูรีไหมหยุดเป็นไง ฉันมีแอร์แบ็กที่จะมาหาฉันไม่ได้นะมึงจะยกมา10 คนกูก็ไม่ตายอยู่ดี Shion บวกสร้อยเขียวบวกไกอาอมตะส่งเจที่แท้ทรู เนี่ยตีละอ่ะให้มันตีเอาตีกูดิมึงตีกูดิ ทุกคนหลบไปกูยืนรับทุกอย่างเองกูแอร์แบ็กยืนรับเอามาดิยืนเฉยๆยืนดูพอให้มันตีกูมา มาดิ ตีไปเลยเป็นไงล่ะเจอแอร์แบ็กกูเหี้ยว้า โอ้ยเหี้ยทุกคนผมรับกูรับโคตรเยอะเชี่ยโคตรอึด <laughs> กูรับ 5-1 เฮ้ยไม่นะไม่ใช่ภาพอย่างนั้นเมื่อกี้ผมเผลอคิดภาพ Shion นั่งกลางกูและผู้ชาย5 คนอยู่ข้างหลัง นี่อันนี้ต่อนี่ต่อนี่ล็อกชิลต่อ เอามาดิตีกูดิตีรถเหรอเอาตีไปดิตีไปดิตีดิตีดิ ตีกูดิ มึงก็ตีกูดิ มึงเอามึงตีมากลับมาอ่ะยังไงยังไงยังไงไงต่อไงต่อไงต่ออ่ะตีกูดิแล้วมันลดไหมมันไม่ลดไงอ่ะมึงก็ตีกูมาอ่ะแหวนไอสัตว์ซัดมาอ่ะมึงซัดมามึงตีมา มึงตีกูดิ มึงตีมาไอ้เหี้ยกูไม่ไหวแล้ว ว้ากูไม่ตายอ่ะมึงตีกูดิอ่ะมึงตีอ่ะตีอ่ะตีมา เอาตีดิหนีทำไมอ่ะตีเอาตีกูดิ เอามึงก็ตีกูดิ แม่งไม่ตาย ถอยทุกคนถอยมาเดี๋ยวผมขอลองยืน 1-5 ได้ป่ะถอยเลยรอแป๊บ ไอ้เหี้ยแหวนแม่งแบบเฮเรโร เฮเรโรที่เมื่อกี้ตีไม่เข้าครับทุกคนเพราะว่า skin Shion เนี่ยมีเอฟเฟกต์ลับนะครับมันมี skill passive ที่เรียกว่า airbag เมื่อไหร่ที่ตีโดน airbag damage จะหายไป 50% นะผมจะเห็นไหมว่าผมจะเอาตัววิ่งเข้าตลอดนะเพราะติด airbag นะนี่ กูให้แวร์ลองไอ้ทุกคนไม่ต้องมากูให้แวร์ตีคนเดียวมา ไม่ต้องกูยืนให้ไม่ตีเอาไปตีดิ ตีจนแม่งถอยเองเชี่ย กูแม่งหาคีจัดยืนเฉยๆอ่ะศัตรูแม่งหนีอ่ะเอาดิเอาซักไปเอาเลยเอาตีมา ตีไปเลยเอาตีมา อ่ะแล้วไงแล้วไงอ่ะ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 เอาไว้ตีดิเอาตีดิ ไอพี่ก็ตีผมดิ ตีไอ้นี่ก็ไอ้นี่เยอะไปเอา เฮ้ยเราลองมีสะท้อนป่ะแหวนแม่งเนี่ย อย่าเข้ามาและนี่คือเซต item ไม้ตายนะครับทุกคนจำไว้สร้อยเขียวไกอาให้ผมอธิบายอีกรอบไหมว่าทำไมกูถึงอึดขนาดนี้นะฮะ หนึ่งไกอาเนี่ย ยิ่งเราเสียเลือดเยอะขนาดไหนการเพิ่มเลือดของเราไม่ว่าจะเป็นการดูดเลือดรีเลือดจะแรงขึ้นหมด แล้วทาร่า ulti รีเลือดแรง สร้อยเขียวรีเลือดทุกวินาทีเพราะฉะนั้นเลือดเราจะเพิ่มตลอดทุกวินาทีแบบปั๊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 บ เฮ้ยเราไปถอยไปถอยไปกูเองลงมาเอาแล้วนะสะท้อนฉันมาแล้ว nano machine ยังไงล่ะไอ้หนู ว้าวว้าวโอ้ยเยี่ยยังไง เยอะขนาดนี้ก็ไม่ไหวแต่มึงเห็นเลือดแวนปะแวนมันเลือดเราไปครึ่งหลอดนะเว้ยครึ่งหลอดนะเว้ยทุกคนแวนหนึ่งหนึ่งกันเนี่ยชนได้ปะมันตะกร้าปะ แวนเขามีให้อยากผมอยากเห็นอะว่าถ้าแวนยืนตีผมอะยันกู skill ทุกอย่างอะเลือดมันลดขนาดไหน กูบอกว่าแวนตัวเดียวไอ้เหี้ยอย่ายุ่งดิอ่ะ กูว่าจบเถอะจบเถอะ อะไรอ่ะคือบัตเตอร์ไฟคิดว่าจะชนะผมเหรอผมไม่เข้าใจ อะไรอ่ะ บัตเตอร์ไฟมึงคิดว่ามึงจะชนะกูเหรอ มึงคิดอะไรอยู่น้องฮะ คิดอะไรอยู่ฮะ ฮะ เอาตีกูมาดิเอามา กูไม่ตาย บัตเตอร์ไฟตีไม่เข้า
Hey, you laughing for what? Why you to laugh?
ที่บัตเตอร์ไฟยังวิ่งหนีผมอะ คิดดูดิแล้วผมเป็นยังไงผมเป็นอย่างเงี้ยกูเป็นอย่างเงี้ยกูเป็นชิออแล้วกูทำเงี้ยแวนไปไหน ไอ้แวน แวนไปไหนแวนตีมาเลย แวนตีมาไอ้เหี้ยกูมี nano machine ไอ้แวนมึงตีกูมามึงตีกูมาเลยกูรับ ได้ไอ้เหี้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเว้ยไอ้เหี้ยตีกูดิ ตีกูมาเลยตีกู พี่ก็ทำให้ภาพติดตาเกินแล้วนี่แหละครับคือความเก่งนะครับของทาร่านะครับทุกคน ดูนะดูของนะโอ้ 46% เพราะแอร์แบ็กอันนี้อันเดียวกูพูดตรงนี้แหละอย่าลืมนะครับนี่ครับเซตนี้เลยเซตนี้เลยทุกคนใจอาสร้อยเขียว God เป็นพระเจ้านะครับยิ่งถ้าทีมตรงข้ามมี mage สัก2ตัวเนี่ยคุณจะเก่งมากอันเนี้ยมันยังไม่เห็นว่ามันเวอร์มันเวอร์ได้กว่านี้อีกนะแต่ทีมตรงข้ามมันมีแค่แรดตัวเดียวแล้วมันเป็นกายภาพไงถ้าสมมติว่าแม่งมี mage ตัวนึงเราแม่งแบบ กูเป็นอมตะ มันบ้าแล้วอ่ะ